งานก่อน
อ่ะเก๋ไก่วันนี้ค่ะ
จบ
มาพบ
เอางานนิดนึงค่ะ
เกษตรศรีปทุมค่ะ
เปิดตัว
ค่ะ มางานของโคบค่ะ
ค่ะ
คอนโดโครงการใหม่
มันเหมาะกับคนรุ่นใหม่ยังไงบ้าง
ที่ ใช่เป็นคอนโดที่หนูเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยหนูอยากอยากอยากอยู่อะค่ะ ไปถ่ายแล้วก็แบบเออมันมีโครงการมีส่วนกลางมีอะไร แล้วก็การตกแต่งดีไซน์พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่ามันน่ารัก
อ่าแถมยังใกล้มหาลัยอีกนะด้วยเขาเออ
ใช่ค่ะอยู่ใกล้เลย ใกล้แล้วก็ติดเอ่อ บี ที เอส บางบัวศูนย์เมตรเดินลงบันไดมาปุ๊บถึงถึงเลย
อ่า เจอเลย
ใช่ค่ะ
เด็ก
เหมาะกับสาวๆอย่างเราด้วยเดินทางสะดวกปลอดภัย
ทั้งห้าง ใช่ เหมาะกับสาวๆ เหมาะกับแบบนักศึกษาแล้วก็แบบว่าคนที่อยากจะสนใจดูทำเลตรงนี้ เพราะมันติด
อ่า
บี ที เอส ยังไงก็คนเราก็อยู่ใกล้ๆที่เรียนที่สถานที่อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าอยากได้สักห้องเนาะ
ใช่ค่ะ อยากได้สองสามห้องด้วยจริงๆ
โอ้
เออคือจะเหมาเหมาฟอเลย
โหหรือส่วนลดก็ดี
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
เพราะพี่เพราะเมื่อกี้พี่พี่บอกว่าเหมาะกับการที่พาแฟนไปดูด้วย
อุ้ยพี่พี่
เราจะพาใครไปดู
แล้วก็เราก็ดูเก็บไว้เป็นนักลงทุนได้ไหมอ่ะ
อ๋อปล่อยเช่าอย่างเงี้ย
investor ท่านหนึ่ง
เออนักธุรกิจสาวท่านหนึ่ง
เออ เออ
อาฝากแล้วกันใครสนใจ
ฝากแล้วกันค่ะลูก
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็ลองเข้ามาดูที่โครงการก่อนได้ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้โคมนะคะ มีเปิดอยู่ตรงศรีปทุมค่ะเกษตรศรีปทุม
จ้ะ
ใกล้ๆมอเกษตรใกล้ๆ
ค่ะ
ค่ะ
มอศรีปทุม
จ้า
อ่ะ
โอเคค่ะเรื่องของเรา
อ่ะกับ
ค่ะ
รบกวนถามเรื่องความรักเนาะเออ
กับเรื่องราวที่
เข้าความรักเลยเหรอคะ
เรื่องความรักเลยค่ะ
กับเรื่องที่เกิดขึ้น
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเก๋ไก๋อยากจะบอกอะไรอยากจะ
เออเกิดขึ้นกับคุณแน็ก อะไรบ้าง
พูดอะไร
คะ อยากพูดอะไรเหรอคะเอ่อก็
อืม
ก็
<laughs>
มันมันจบแล้วอะค่ะ มันเหมือนแบบว่าคุยกันแล้วก็เราหยุดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อืม
ช่วงวันที่สิบเดือนที่แล้ว
อืม
ยังเสียใจอยู่ไหมคะ
นะคะตอนนี้เหรอคะฮีลใจด้วยการทำงานค่ะเสียใจไหมเสียใจก็รู้สึกว่า
เออ
ถ้าความรักมันไปต่อไม่ได้มันก็ต้องมันก็เสียใจค่ะแต่ว่ามันก็ move on
อืม
และ
ใช่
และ
จริงๆก่อนที่จะ move on ก่อนที่จะไปต่อไม่ได้เราได้มีการปรับตัวมากน้อยแค่ไหน
ก็คุยแล้วก็ปรับแล้วก็รู้แล้วว่าการไลฟ์สไตล์ของเราการใช้ชีวิตแล้วก็หลาย ๆ อย่างมันเหมือนแบบมันไม่ตรงกัน
อืม
พยายามปรับแล้วแต่ว่ามัน
มันเหนื่อยไหม
คะ
มันเหนื่อยเหรอกับความสัมพันธ์ที่มันต้องปรับตัวกันไปเรื่อย
เหมือนเหมือนแบบว่าเราเราคุยแล้วมันมันไม่คลิกกัน
อืม
ค่ะ
เราเริ่มรู้ตัวตอนไหนคะว่าแบบมันไม่ค่อยคลิกกันเลยมันน่าจะแบบไม่ค่อยลงกันเลย
รู้ตัวตอนไหน
เออ
จำไม่ได้เลยแต่ว่ามันเป็นมันมันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากลง
เออ
detail ว่าแบบตอนไหนอะไรยังไง
อืม เออจริงๆเสียดายเวลาไหมพอระยะเวลาอย่างที่แน็กบอกอีกห้าปีก็ครบเอ้ยอีกห้าเดือนก็ครบสามปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้มันใช่
เกือบสามปีแหละคน
เกือบเกือบสามปีใช่ไหมก็คือคุยกันประมาณสองปีที่แล้วก็ตามที่ที่มีเอ่อการ
เวลาขนาดนี้ไหม เออ
คอมเมนต์กันในไอจีแล้วก็ใช่ค่ะมีมีการคุยกันทุกคนก็เห็นอยู่ใน Social ใช่ไหมคะแล้วก็จากตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ประมาณสองปี
อืม อืม อืม
แล้วตอนนี้ก็โอเคก็ไม่ได้คุยกันแล้ว
ตลอดเวลาที่ผ่านมาในการคบกันแน็กเขายังไงกับเราบ้างเขาแบบจริงๆเราเสียดายไหมล่ะแบบว่าความเป็นแน็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เราเรา
เราเสียดายเวลากับ
เราใน กับแน็กไหมมันรักเออได้เวลาเสียดายเวลาที่คบกับที่คบกับแน็กไหมอะไร
เราเสียดาย เวลา อืมไม่เสียดายค่ะไม่เสียดายเพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่คุยกันก็ก็คุยแล้วก็เป็นคนที่น่าน่ารักต่อกันแล้วก็ทำเต็มที่แล้ว
ไม่เสียดาย อืม
ไม่งั้นพี่ถามเลยว่าหลายคนงงกับการว่าสามปีถามว่าไปคบกันตอนไหนที่ระยะเวลาจะครบสามปี
อืม
เขาหนูคิดว่าสองปีที่คุยกันค่ะไม่ได้คบกันสามปีใช่
คุยกันเป็นเพื่อน
คุยกันเพื่อ
ใช่ๆคุยกันค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นเป็นช่วงคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าเก๋ไก่ยืนยันว่าไม่มีการซ้อนไม่มีการเบียดไม่มีการ
ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่
คะ
ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลา
ไม่อยู่ในช่วงเวลา
ไม่ได้
ที่ซ้อน
ซ้อน
ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ซับซ้อนค่ะ
อืม
อืม
คือก่อนหน้านี้เหมือนมันเป็นแค่คนรู้จัก
คือใช่ค่ะเป็นคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะพี่เขาก็น่ารักแล้วเขาก็เป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งแล้วก็เป็นช่วงที่ที่ดีที่คุยกันตอนนั้น
เออ เออ อืม อืมก็แต่เพิ่งมาตัดสินใจคบกันตอนเนี้ยท้ายๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ เหมือนสถานะมันไม่ไม่คบกันตั้งแต่ตอนตอนนั้นเนาะแล้วก็มีการเอ่อ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
คะการบอกว่าพี่เขาบอกว่าไม่โสดแล้วใช่ไหมหนูก็เลย
ต่อ ๆ
อา
ว่าเอองั้นเราจะลองบอกเปิดตัวไหมเพราะว่าสำหรับหนูอะถ้าพูดถึงการคบกันน่ะมันต้องเปิดเปิดตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเวลาสองเดือนที่ที่เราได้แบบทำเต็มที่แล้ว
อืม อืม
แสดงว่าเรานับสถานะแฟนก็คือช่วงแค่ช่วงเปิดตัว อ่าใช่ไหมสำหรับ
ก็ประมาณ
ที่ประที่ประกาศต้องประกาศทั้งสองฝ่าย
เรา แล้วทำไมก่อนหน้า
อืม
หนูว่า
นั้นคุณถึงเลือกที่จะแบบไม่ไม่ออกมาพูดก่อนหน้านี้เลย
ถ้าก่อนหน้านั้นคือถ้าหนูจะเป็นอยู่ดีๆเป็นผู้หญิงออกมาแล้วก็ประกาศว่าแบบว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่กล้าที่จะบอกเพราะว่ามันเป็นช่วงที่คุยกันและและพี่เขาก็มีโอกาสที่จะจะทำอะไรของพี่เขาก็ได้หรือว่าเราอยากทำอะไรของเราจะทำงานจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
มันก็จะไม่ติดอะไรแต่ว่าถ้าเราคุยกันแล้วจะคบกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็
อืม
ไม่งั้นพี่ถามเก๋ไก่กันสำหรับการเลิกกันเก๋ไก่คิดว่าเลิกกันด้วยดีหรือว่าเลิกกันด้วยมีอะไรติดค้างในใจ
จริงๆมันมีเงื่อนไข
มันจบสวย
เลิกกันด้วยดีเลิกกันด้วยดีหรือว่ามีอะไรติดค้างไหมสำหรับหนูตอนนี้หนูไม่มีอะไรติดค้าง
อืม
แต่ว่าพอมันเลิกกันผ่านไปหนึ่งเดือนมันก็เกิดการโพสต์จากฝั่งเรามันเลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขารู้สึกว่าโพสต์ทำไมอะไรเงี้ยเก๋ไก่
โพสต์ฝั่งเราฝั่งนั้นโพสต์
เราโพสต์ถึงเขานะที่
เราโพสต์หนูหนูแชร์อะไรใช่ไหมคะ
อ่า
จริงๆอะไม่ไม่มีไม่มีชื่อไม่มีอะไรแต่ว่าหนูอะชอบลงเพลงแล้วก็ลง story ลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือจะตอนที่
อ่า
happy หรือว่าจะตอนที่แบบเซ็งๆหรืออะไร คือหนูอยากทำให้ทุกวันแบบว่า เรามีอะไรอัปเดต เพื่อที่คนดูเขาจะได้รู้ว่าเออเรายังไม่ได้หายไปไหนจากโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะ
ก็คือ
ไม่ใช่ดรามงดราม่าหรืออะไร
พาดพิงดราม่าหรือว่าใด
ไม่ค่ะไม่ได้ตั้งใจค่ะ แล้วก็ไม่มีเจตนาอะไรอย่างนั้นเลย
แต่หลายคนมองว่าแต่ฝั่งนั้นเขาบอกว่าเราไม่ได้โพสต์เองคนอื่นเป็นคนพิมพ์
ๆมันมีคนมาโพสต์ให้
อ๋อ ข้อความไม่ได้โพสต์เอง หนูเป็นคนบอกพี่เขาเองว่าหนูชื่นชมเขา
ใช่
ว่าพี่เป็นคนที่เก่งแล้วหนูมองเห็นว่าเออถ้าเขาอยากจะเข้ามาในทำงานในวงการหรือถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยที่หนูในใจหนูชมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูเป็นคนพิมพ์เอง ไม่มีใครพิมพ์ให้
แสดงว่าเก๋ไก่เห็นข้อความที่เขาไปถามเราว่าทำไมคนอื่นมาพิมพ์ให้เราใช่ไหมคอมเมนต์นั้นน่ะเรายืนยันว่าเราเป็นคนพิมพ์เอง
ไม่มีใคร ใช่
ไม่ใช่คนอื่นพิมพ์
ไม่มีใครพิมพ์
อืมและอีกเรื่องนึงที่ชาวเน็ตจับตามองเลิกกันเพราะว่าเวลาไลฟ์สดเกิดการช็อต
ในในมุมของ
feel ขึ้นตรงนี้เรายังไงบ้าง
ก็มันไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นไปแล้ว
อืม
ก็ไม่เป็นไร
มันเป็นส่วนหนึ่งไหมที่ทำให้ให้ความรักเรามีปัญหา
ยังไง เออ
อืม ไม่มีส่วน
อืมจริงจริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องของงานของเราไหมลูกแบบว่าเหมือนเรากำลังจะมีบทบาทใหม่ๆอาจจะต้องไปเจอคนใหม่ๆนักแสดงผู้ชายนักแสดงพระเอกอะไรอย่างเงี้ยการที่เรามีแฟนหรือเปิดตัวมันอาจจะทำให้เราแบบไม่เอ่อไม่ทำงานลำบากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีส่วนกับงานไหมเหรอ
อืม
สำหรับหนูนะคะพี่เขาก็ทำพี่เขาก็ทำงานหนูก็ทำงาน
อืม
คือเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องสองคนเราจะคุยกันมันคลิกกันยังไงค่ะ
อืม
ไม่ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องงานเลย
ค่ะถ้าจุดที่ทำให้บอกว่าต้องยุติครั้งนี้เลย
อืม
ถ้าเป็นตัวเก๋ไก๋เองอะ สิ่งที่ทำให้เราคิดว่า
ค่ะ
เออ มันต้องหยุดแล้ว คืออะไรคะ?
สำหรับหนูรู้สึกว่าต้องหยุดแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกคือไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตหลาย ๆ อย่าง คือเราลองศึกษากันแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มันยังมันไปต่อด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบว่า
แสดงว่าเก๋ไก่ได้เห็นที่เขาให้สัมภาษณ์ทั้งสองรอบไหม
สัมภาษณ์
ที่เขาแน็กให้สัมภาษณ์ทั้งสองรอบอะ
ได้ได้ดูได้ได้ดู
ได้ดูคลิปไหม
ได้ติดตามไหมลูก
ได้ดู
เรามีติดใจอะไรตรงไหนหรือว่าเรามีอะไรอยากจะบอก
แต่ว่าไม่อยาก
อะไรที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เรา
แบบชี้แจง
ที่มันไม่ตรงกับใด
คิดบ้าง
ก็สำหรับหนูนะคะคือมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่เขาอะที่เขาอยากจะพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับหนูคือ มันจบแล้วก็คือจบไม่อยากพูดต่อแล้วก็ไม่อยากลง
ทำไมงั้น
detail เรื่องเรื่องคนสองคนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมพี่ขออนุญาตถามต่อเขาบอกว่าเลิกกันไม่ใช่เพราะมือที่สามแต่เลิกกันเพราะสิ่งแวดล้อมคนรอบ
ปัญปัญหาปัญหามันปัญหา
ๆคนรอบข้างด้วยมีผล
ข้าง
มีส่วนไหมคะ
คนรอบข้างเหรอคะ
เออ
สำหรับหนูไม่เลยคือ คนที่คุยกันและเราเราต้องควบคุมความรู้สึกเราเราควบคุมได้ทุกอย่างเราถ้าเรารักกันเราคุยกันแล้วเราก็ตกลงหรือทำอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
happy ที่สองคนคนอื่น
อืม
ไม่ได้ไม่
คือ
อืม
เหมือน
เก๋ไก๋ยืนยันว่าเป็นแค่คน สอง คนเท่านั้น ไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
เหมือนคนก็สังเกตว่าเหมือนมันมีปัญหากันช่วงที่เราเริ่มมาเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยมีมีส่วนไหมคะตรงนี้
เจ๊
สังเกตปัญหา
ว่ามีปัญหากับแน็กต้องเลิกกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหา
เหมือนคนจับผิดว่าแบบพอเรามาเล่นละครปุ๊บนู่นนี่นั่นมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเหตุผลที่ต้องยุติความ
เออ
เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
สัมพันธ์
หนูก็
เกี่ยวมา
เกี่ยวไหมลูก
ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าว่าใครสังเกตหรืออะไรยังไง
มองกลางหน่อยลูก
มันมีส่วนไหมมันมีส่วน
หรือว่าเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวไหมลูก
คะ
เกี่ยวไหมลูก
ไม่มีส่วน
อืม อย่างที่แน็กเหมือนแน็กเขาเคยพูดว่าการคบกันมันมีกฎมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่รู้ว่า
เพราะว่าเพราะว่า
พูดได้แค่ไหน
มีการตั้งกฎเกิด
เพราะว่ามันมีคำถาม
เออ
ขึ้น
ที่ว่าเออ
กฎจริงๆนะคะ อย่าเรียกว่ากฎเลยคือหนูอะไปเจอในในจีแล้วเขาลงว่าสองสองสองหนูก็อ่านสองสองสองมันหมายถึงอะไร
เออ เออ
มันคือแค่การกระชับความสัมพันธ์ แต่ว่าไม่เคยตั้งกฎไม่เคยหนูกับพี่
ค่ะ
ไม่เคยตั้งกฎอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
แล้วก็แค่แบบว่าถ้า ถ้าคบกันหรืออะไรก็ไปใช้ชีวิตอยู่
สุดท้ายที่ผ่านมาหนูยืนยันใช่ไหมว่าหนูไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงเขาแล้วก็รักครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แค่คอนเทนต์
ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงหนูยืนยันไหมว่าไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงเขาแล้วก็ไม่ใช่คอนเทนต์ คือ หนูอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงาน แล้วก็ตอนนี้หนูเห็นว่าพี่เขาก็มี passion ในการกลับมาทำงาน
เก๋ไก่มองกลางลูก
แล้วเขาก็มีแนวทางของเขาแล้วก็ way ของเขาหนูก็แบบ happy ตรงนี้แล้วที่แบบเราต่างคนต่างมี passion ของตัวเอง
สำหรับหนูคิดว่าปัญหา
เพราะว่าในส่วนนั้นเพราะว่าแน็กบอกว่าต้องยกเลิกงานกว่าร้อยงานงานคู่เรา
ยกยกเลิกงานกว่าร้อยงานเนี่ย หนูบอกว่า รับมาประมาณห้างานไม่ถึงห้างานด้วยซ้ำแล้วก็ร้อยงานเนี่ย ถ้าติดต่อเข้ามา ก็ทำไม่ทันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันหลาย ๆ อย่างก็คือ น่าจะไม่ถึงร้อยงานเลย
อืม เออตอนตอน
อ่ะแป๊บนึงขอคำถามสุดท้ายรู้สึกไงว่าแน็กเขาทิ้งท้ายว่าเขาคาดหวังกับเราว่าเก๋ไก่จะต้องเป็นเจ้าสาวของเขาในอนาคต
เออ
เออเขาดูจริงเขาดูจริงจังกับรัก
ได้ได้เห็น
จริงจังกับรักครั้งนี้ของเรา
ที่เกิดขึ้นกับเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูก็ทำงานของหนูก็คือ ถ้าพี่เขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่พี่แน็กเลยพี่เขาเลย
อืม
แต่ว่าเรายังเจอยังทักทายกันได้
จ้ะ
ลูกครับ
ใจเย็นๆค่ะ
ใช่ไหมคะยังเจอขออนุญาต
เดี๋ยวให้เสิร์ฟก่อนจ้ะ
ใจเย็นๆค่ะ
แต่ว่าเวลาเราเจอเราทักทายอะไร
ใจเย็นๆค่ะกำลังจะจบให้ค่ะ
อ่ะ
อืม
ให้จบตรงนี้เลยลูกรู้สึกยังไงบ้าง
เออเออ
รู้สึกยังไง
กับการที่รู้สึกว่าคาดหวังว่ารักครั้งนี้มันคือ
เขาบอกอยากให้เราเป็นเจ้าสาวเขา
ที่เป็นเจ้าสาว โอ้เรื่องเรื่องนี้มันซีเรียสเหมือนกันนะ มันจริงจังเหมือนกัน เรื่องแต่งงานหรืออะไรเราก็ต้องใช้เวลาแล้วก็การ หลาย ๆ อย่างค่ะ มันไม่สามารถที่อยู่ดีๆ เอ่อเราคุยคุยกันแล้วก็คือถ้าอะไรมันไม่แน่นอนหรืออะไรเงี้ยหนูว่ายังพูดถึงไม่ได้เรื่องนี้
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
ยืนยันว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์เนาะรักครั้งนี้
ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะ
ไม่ใช่คอนเทนต์
อ่า
โอเคขอบคุณมากค่ะลูก thank you
อ่ะ insert
ค่ะขอบคุณค่ะ
insert insert